ตำนานยุทธจักรแห่งหยางเทียน เสียงลมพัดผ่านภูเขาสูง ทะเลหมอกปกคลุมทั่วหุบเขา ชิงหลงซาน ในเช้าวันหนึ่ง แสงอาทิตย์อ่อนๆ ทอผ่านหมอกบางๆ เผยให้เห็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในหุบเขา ณ หมู่บ้านนั้น เด็กชายวัย สิบสอง ปี ชื่อหยางเทียน อาศัยอยู่กับมารดาเพียงสองคน บ้านของเขาเป็นเพียงกระท่อมไม้เก่าริมลำธาร แต่ในดวงตาของเด็กคนนั้น กลับเต็มไปด้วยประกายมุ่งมั่น เขามักตื่นเช้ามาฝึกท่ารำกระบี่ จากหนังสือเก่าที่พ่อทิ้งไว้ก่อนตาย แม้จะไม่มีพลังภายใน แต่เขาเชื่อว่าความพยายามจะเอาชนะโชคชะตาได้ หยางเทียนพูดกับตนเองเบาๆ สักวันหนึ่ง ข้าจะเป็นจอมยุทธให้ได้ แม้จะเกิดมาเป็นเพียงชาวบ้านก็ตาม
แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะหยางเทียนวิ่งเข้าป่าตามลูกศรที่หล่น เขาพบถ้ำลึกลับที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตัก ภายในถ้ำมีแสงสีฟ้าเรืองขึ้นมาจากแท่นหินโบราณ บนแท่นนั้นมีหินมังกรสลักลายที่เปล่งประกายราวมีชีวิต เมื่อเขาเอื้อมมือไปแตะ แสงพลังสีฟ้าอมเขียวพลันระเบิดออกมาล้อมรอบร่าง เสียงคำรามของมังกรก้องสะท้านทั้งหุบเขา ภาพมังกรฟ้าตัวมหึมาปรากฏในจิต เขาเห็นเงามังกรหมุนรอบร่างตน เสียงในหัวดังขึ้น เจ้าคือผู้สืบสายเลือดมังกรสวรรค์ พลังของข้าจะสถิตอยู่ในเจ้า จนกว่าเจ้าจะพร้อมรับมัน หลังจากนั้น หยางเทียนก็สลบไป เมื่อเขาฟื้นขึ้นอีกครั้ง แสงพลังในร่างกลับสงบลง เหลือเพียงตรารูปมังกรเหลืองแสงอยู่บนแขน
หลายวันต่อมา ร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง เขารู้สึกถึงพลังอุ่นๆไหลเวียนในเส้นลมปราณ เขาสามารถได้ยินเสียงลม เสียงน้ำ และพลังแห่งฟ้าในทุกลมหายใจ มารดาของเขาตกใจ แต่ก็รับรู้ได้ว่า ชะตากรรมของลูกชายกำลังเปลี่ยนไป เทียนเอ๋อ พลังนี้ไม่ธรรมดา เจ้าต้องระวังตัว อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด คืนนั้นหยางเทียนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ในใจเขามีเพียงคำสัญญา ข้าจะใช้พลังนี้เพื่อปกป้องทุกสิ่งที่ข้ารัก และจะก้าวขึ้นสู่ยอดยุทธจักรให้ได้ เสียงมังกรคำรามเบาๆดังในใจ เป็นสัญญาณเริ่มต้นแห่งตำนาน ตำนานของเด็กชายแห่งหุบเขาหมอก ผู้จะกลายเป็นเทพมังกรผู้พิทักษ์ฟ้า
รุ่งเช้าแห่งวันใหม่ที่หุบเขาหยกฟ้า เสียงลมพัดเบาๆ แทรกผ่านยอดไม้ หยางเทียนลืมตาขึ้นจากการนั่งสมาธิที่ยาวนานตลอดทั้งคืน ดวงตาของเด็กชายวัยสิบขวบ เต็มไปด้วยประกายแห่งความมุ่งมั่น วันนี้ข้าจะต้องทำให้ได้ เขาพึมพำเบาๆ หลังจากวันที่เขาล้มเหลวจากการฝึกเมื่อวาน หยางเทียนไม่ยอมแพ้ เขากลับมานั่งสมาธิใหม่อีกครั้งตั้งแต่ก่อนรุ่งสาง ท่ามกลางอากาศเย็นเยือกจนลมหายใจกลายเป็นไอ ระหว่างที่เขาหลับตาจิตใจเริ่มสงบนิ่ง เสียงรอบตัวค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของตนเอง และในชั่วขณะนั้น พลังบางอย่างจากภายในเริ่มขยับ แสงสีทองบางเบาปรากฏตรงกลางอก ราวกับสายลมที่ไหลเวียนไปทั่วเส้นลมปราณในร่างของเขา หยางเทียนรู้สึกได้ถึงความอุ่นวาบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ทันใดนั้น เสียง ตุ้ม ดังสนั่น พลังปราณปะทุออกมาจากร่างของเขาทำให้ใบไม้รอบข้างปลิวกระจาย อาจารย์ไหหลงเซียนซึ่งยืนมองอยู่ห่างๆ ยิ้มอย่างพึงพอใจ อืม ในที่สุด พลังลมปราณแรกของเจ้าก็ตื่นขึ้นแล้วหยางเทียน
หยางเทียนหอบหายใจ เหงื่อไหลอาบหน้า แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความดีใจและศรัทธา หยางเทียน ข้ารู้สึกได้ เหมือนพลังนี้อยู่กับข้ามาตลอด เพียงแต่ข้าเพิ่งเปิดมันออกมาได้ ไปหลงเซียน ใช่แล้ว ทุกชีวิตมีปราณแห่งฟ้าอยู่ในตัว แต่ผู้ที่จะตื่นรู้ได้ ต้องผ่านการฝึกใจและกายอย่างแท้จริง วันนั้นหยางเทียนเริ่มเรียนรู้กระบวนท่าลมปราณหมื่นฟ้า เขาล้มลุกคลุกคลานนับครั้งไม่ถ้วน แต่ในทุกครั้งที่ล้มลง เขาจะกัดฟันลุกขึ้น และฝึกต่อจนร่างกายแทบไม่เหลือแรง เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายสาดลงบนใบหน้าของเด็กชายผู้นี้ เด็กชายผู้นี้ได้ก้าวเข้าสู่หนทางของยอดยุทธอย่างแท้จริง ไปหลงเซียน จงจำไว้หยางเทียน ยอดยุทธมิได้แข็งแกร่งเพราะพลัง แต่เพราะใจที่ไม่ยอมแพ้ หยางเทียน ศิษย์จะจำไว้ตราบจนลมหายใจสุดท้าย และนี่คือการเริ่มต้นของยุทธภพแห่งหยางเทียน เส้นทางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด การต่อสู้ และชะตาที่สวรรค์ลิขิต
สามปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในวันนี้หยางเทียนมิใช่เด็กชายตัวเล็กผู้ล้มลุกคลุกคลานอีกต่อไป แต่กลายเป็นวัยรุ่นหนุ่มวัย สิบสาม ปี ผู้มีสายตาแน่วแน่ และลมหายใจเต็มไปด้วยพลังลมปราณที่สงบนิ่งแต่ทรงพลัง หลังจากฝึกฝนกับอาจารย์ไปหลองเซียนมาหลายปี ในที่สุดวันที่เขาต้องเดินทางไปสำนักหยกสวรรค์ สำนักอันดับหนึ่งแห่งแดนใต้ก็ได้มาถึง ไปหลงเซียน หยางเทียน เจ้าเติบโตมากแล้ว ถึงเวลาที่เจ้าต้องออกเผชิญโลกด้วยตนเอง สำนักหยกสวรรค์คือสถานที่ที่ยอดยุทธจากทั่วล่าไปฝึกฝน เจ้าต้องเรียนรู้จากทุกสิ่ง ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ หยางเทียนคารวะ ศิษย์จะจำคำของอาจารย์ไว้ ไม่มีวันลืม เสียงลมดัง วู้ ขณะชายหนุ่มสวมชุดคลุมสีฟ้า เดินออกจากหุบเขา เขาก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ทอยาวเต็มไปด้วยหมอกสีเงินและยอดไม้สูงชัน เหมือนทางสู่สวรรค์เองก็ว่าได้
สำนักหยกสวรรค์ เมื่อเขามาถึง เขามองเห็นประตูขนาดใหญ่ที่สลักด้วยอักษรหยกสวรรค์ สีทองเปล่งประกายราวกับมีชีวิต รอบข้างเต็มไปด้วยภูเขาล้อมเมฆ ปราสาทและศาลากลางลอยอยู่กลางอากาศ แสงอาทิตย์สาดลงลากระทบยอดหลังคาแพรวๆ เสียงเด็กหนุ่มหญิงสาวหลายสิบคน ดังก้องทั่วลาน วันนี้คือวันรับศิษย์ใหม่ หยางเทียนก้าวเข้ามาท่ามกลางผู้คนมากมาย ตามคนแต่งกายหรูหรา บางคนมาจากตระกูลใหญ่ มีแววตาเย่อหยิ่ง เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มจากหุบเขาธรรมดา ไม่มีชื่อเสียง แต่แววตากลับแน่วแน่กว่าผู้ใด หญิงสาวผมดำยาว นามว่าหลิงเอ๋อ เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม เจ้ามาจากที่ใดหรือ ดูจากลมหายใจของเจ้า ลมปราณภายในนิ่งสงบผิดจากศิษย์ทั่วไป หยางเทียน ยิ้มบาง ข้ามาจากหุบเขาหยกฟ้า ที่นั่นมีแต่คนฝึกเดี่ยว ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะผ่านการคัดเลือกได้
เสียงหัวเราะดังจากอีกฝั่ง หนุ่มในชุดดำชื่อเหวยหลง เดินเข้ามาอย่างเย่อหยิ่ง เหวยหลง เด็กจากหุบเขาธรรมดาอย่างเจ้า ก็คิดจะเข้าร่วมสำนักหยกสวรรค์ ฮ่าฮ่าฮ่าระวังอย่าทำให้ผู้อื่นขายหน้านะ หยางเทียน สายตานิ่ง ถ้าการเข้ามาที่นี่ต้องใช้วาจาแทนฝีมือ ข้าคงไม่คู่ควรกับคำว่ายุทธภพแล้ว คำพูดนั้นทำให้ศิษย์รอบข้างเงียบทั้งลาน ไม่นานหลังจากนั้น พิธีคัดเลือกเริ่มขึ้น ศิษย์ทุกคนต้องแสดงพลังลมปราณต่อหน้าผู้อาวุโสเจ้าหยุนเฟิง ปรมาจารย์ผู้คุมสอบ เมื่อถึงคิวของหยางเทียน เขาหลับตา สูดลมหายใจเข้าเบาๆ แล้วในชั่วพริบตา พลังลมปราณสีทองบริสุทธิ์พุ่งออกมารอบตัว พื้นลานสะเทือน เสียงฟ้าร้องกึกก้องกลางวันแสกๆ ผู้อาวุโสจ้าหยุนเฟิงลืนตาขึ้นด้วยความตกใจ ว้า พลังลมปราณขั้นที่สามตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปี ช่างน่าทึ่งจริง
แม้ศิษย์ทั้งลานจะตะลึง แต่หยางเทียนเพียงยืนสงบ ไม่ยโส วันนั้นเขาได้รับเลือกเป็นศิษย์โดยตรงของเจ้าหยุนเฟิง พร้อมเครื่องแบบศิษย์ชั้นในแห่งสำนักหยกสวรรค์ และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุทธภพครั้งใหม่ จากเด็กชายแห่งหุบเขา สู่ศิษย์ผู้กล้าแห่งสำนักอันดับหนึ่ง
หลายวันหลังจากเข้าร่วมสำนักหยกสวรรค์ หยางเทียนเริ่มเรียนรู้กฎของสำนัก ฝึกวิชาพื้นฐานทั้งร่างกายและจิตใจ เขาใช้เวลาทุกเช้าและเย็น ฝึกฝนในลานกว้างหลังภูเขา จนเหงื่อไหลอาบตัวไม่หยุด แต่ในวันนี้บรรยากาศของสำนักกลับต่างออกไป ธงประจำสำนักถูกชักขึ้นเหนือยอดเขา เสียงของดังตึงงก้องไปทั่วทั้งหุบเขา วันนี้คือวันประลองศิษย์ใหม่แห่งสำนักหยกสวรรค์ ศิษย์หลายร้อยคนรวมตัวกันลานใหญ่ตรงกลางสำนัก ทุกคนต่างเฝ้ารอการประลองเพื่อแสดงความสามารถ เพราะอันดับที่ได้ในวันนี้จะเป็นตัวชี้ชะตาเส้นทางของพวกเขาในอนาคต หยางเทียนยืนสงบอยู่ท้ายลาน เขาไม่ได้ตั้งใจจะโดดเด่น เพียงอยากวัดพลังของตนเองหลังจากฝึกฝนมาหลายปี แต่ในหมู่ศิษย์ใหม่ มีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องเขาอยู่ เหวยหลง ชายหนุ่มในชุดดำ ผู้เย้อหยิ่งจากตระกูลใหญ่ เหวยหลง เจ้าจำข้าได้ไหม เด็กจากหุบเขาธรรมดา ข้าจะให้เจ้ารู้ว่า โลกยุทธภพนี้ไม่ได้มีแต่ความฝันสวยงาม หยางเทียน ยิ้มบาง ข้าจะดีใจ หากเจ้าทำให้ข้าได้เรียนรู้อะไรเพิ่มสักอย่าง
เสียงค้องดังขึ้นอีกครั้ง ประกาศการเริ่มการประลอง ฉากการต่อสู้ สองร่างพุ่งเข้าใส่กันกลางลานหิน เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นดัง ปังปังเหวยหลงใช้กระบวนท่าลมปราณเงาอัศนี มือทั้งสองแฝงพลังฟ้าแลบสีม่วงสาดใส่หยางเทียนอย่างรุนแรง หยางเทียนเบี่ยงตัวหลบ สายตาคมกริบ เขายกมือขึ้นช้าๆ สูดลมหายใจลึก กระบวนท่าลมปราณหมื่นทาน ขั้นแรก กระแสลมเบิกเมฆ ร่างของเขาเคลื่อนไหวราวกับสายลม ละเอียด เบา แต่ทรงพลัง ฝ่ามือหมุนวนเป็นวง ลมแรงพัดจนฝุ่นลอยขึ้นทั่วลาน ฟึบ เสียงพลังปะทะกันกลางอากาศ เกิดเป็นแรงระเบิดสะท้อนกลับจนศิษย์รอบข้างต้องถอยหนี เหวยหลงกัดฟัน พลังของเขาเริ่มสั่นไหว
นี่เจ้าทำได้อย่างไร พลังปราณเจ้ามันบริสุทธิ์เกินไป หยางเทียนบอก ข้าเพียงทำในสิ่งที่ฝึกทุกวัน หากเจ้ามีใจสงบก็จะเข้าใจเอง
คำพูดนั้นเหมือนคมดาบที่ฟันลงกลางใจเหวยหลง พยายามรวมพลังครั้งสุดท้าย แต่ก่อนที่เขาจะทันออกกระบวนท่า หยางเทียนหมุนตัวปล่อยฝ่ามือสุดท้าย ลมปราณหมื่นฟ้าขั้นที่สอง พายุสถานสวรรค์ เสียงระเบิดก้อง ตุ่ม แสงสีทองหมุนเป็นวงกว้างกลางลาน ฝุ่นปลิวกระจายเหมือนพายุพัด เหวยหลงถูกซัดกระเด็นออกไปจนล้มคุกเข่าลงกับพื้น ศิษย์รอบข้างเงียบสนิท ก่อนจะเปล่งเสียงตะโกนกึกก้อง ผู้ชนะ หยางเทียน ผู้อาวุโสเจ้าหยุนเฟิงมองจากบนแท่นสูง ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เด็กคนนี้มีทั้งพลังและใจที่มั่นคง หากสวรรค์ไม่ดับไฟแห่งโชคชะตา เขาอาจก้าวสู่ระดับที่พวกเรายังเอื้อมไม่ถึง หยางเทียนก้มศีรษะคารวะต่อผู้อาวุโส ก่อนจะเดินออกจากลานอย่างสงบ ในดวงตาไม่มีความโอหัง มีเพียงแสงแห่งการเริ่มต้นของหนทางใหม่ นี่เป็นเพียงก้าวแรกของข้า เส้นทางยุทธภพยังอีกยาวไกล
หลายวันหลังจากศึกประลองศิษย์ใหม่จบลง สำนักหยกสวรรค์กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ชื่อของหยางเทียนได้กลายเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วทั้งสำนัก เด็กหนุ่มจากหุบเขาธรรมดา สามารถเอาชนะศิษย์จากตระกูลใหญ่ได้ ลมปราณของเขาบริสุทธิ์เกินกว่าจะเป็นมนุษย์ธรรมดา ข่าวนี้กระจายไปทั่ว จนถึงหูของผู้อาวุโสทุกระดับ
แต่หยางเทียนกลับยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ฝึกทุกเช้า นั่งสมาธิทุกคืน เหมือนวันแรกที่เริ่มฝึกยุทธ เขาไม่รู้เลยว่า ภายในร่างของตนเอง ซ่อนพลังโบราณที่โลกไม่เคยเห็นมานับพันปี คืนที่แสงจันทร์ส่องเหนือหุบเขา คืนนั้นลมเย็นพัดผ่านยอดไม้ เสียงจิ้งหรีดดังแผ่วเบาหยางเทียนนั่งสมาธิอยู่บนลานหินข้างลำธาร แสงจันทร์ตกกระทบผิวหน้าอันสงบ ทันใดนั้น เสียงคำรามแผ่วเบาเหมือนมังกรโบราณดังขึ้นในหัวเขา ดังขึ้นในหัวของเขา เจ้าคือผู้สืบสายเลือดแห่งข้า ผู้ถือครองเม็ดปราณมังกร ดวงตาของหยางเทียนเบิกกว้าง ร่างของเขาเริ่มสั่น ภายในจิต ปรากฏภาพเงามังกรยักษ์ ลำตัวเปล่งแสงทอง ส่องผ่านความมืดมิด
มังกรโบราณพูดว่า ในอดีตกาลข้าคือมังกรแห่งสวรรค์ ผู้ปกปักผนึกปราณฟ้าไว้ในเม็ดแก่น พันปีต่อมา เจ้าคือผู้ที่ได้รับมันโดยบังเอิญ หากเจ้าฝึกจนเข้าถึงลมปราณมังกรสวรรค์ โลกนี้จะไม่มีสิ่งใดขวางเจ้าได้อีก
หยางเทียนรู้สึกเหมือนพลังบางอย่างในร่างเริ่มปะทุ แสงสีทองเจิดจ้าแผ่ออกจากหน้าอกเป็นวง เส้นลมปราณทุกเส้นในร่างส่องแสง เหมือนมังกรทองวิ่งผ่านเส้นเลือด เขากัดฟันแน่น ความเจ็บปวดลั่นไปทั่วร่าง นี่มันพลังอะไรกันแน่ เสียงคำรามของมังกรดังขึ้นอีกครั้ง จงควบคุมมัน มิฉะนั้นเจ้าจะถูกมันกลืน หยางเทียนรีบเข้าสมาธิ ใช้ทุกสติ ควบคุมพลังปราณไม่ให้แตกกระจาย แสงสีทองเริ่มนิ่งลง แล้วแผ่วเบาจนดับไปในที่สุด เขาลืมตาขึ้นช้าๆ เหงื่อท่วมตัว แต่ในดวงตาแฝงประกายมังกร ถ้าพลังนี้คือสิ่งที่สวรรค์มอบให้ ข้าจะใช้มันเพื่อสร้างหนทางแห่งยุทธภพของข้าเอง
เมื่อรุ่งสางมาเยือน หยางเทียนทดสอบพลังของตน เขาปล่อยฝ่ามือออกเบาๆ ลมปราณมังกรสีทองระเบิดออกจากฝ่ามือ ก่อเป็นรูปร่างมังกรขนาดย่อมพุ่งขึ้นสู่ฟ้า เสียงคำรามสะท้อนทั่วสำนัก ศิษย์หลายคนที่อยู่ไกลถึงกับรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของพลัง บนยอดเขา ผู้อาวุโสเจ้าหยุนเฟิงมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาขมวดคิ้วแน่น นั่นมันพลังของเม็ดปราณมังกร เป็นไปไม่ได้ ของสิ่งนั้นสูญหายไปนานนับพันปี แต่ในแววตาของเจ้าหยุนเฟิงกลับมีทั้งความตกใจและความหวัง บางทีสวรรค์อาจจะส่งเด็กคนนี้มาเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตาของยุทธภพ หยางเทียนมองฟ้าด้วยแววตาสงบ เขารู้แล้วว่าเส้นทางข้างหน้าไม่ได้มีเพียงการฝึกฝนอีกต่อไป แต่เป็นการต่อสู้กับโชคชะตา และพลังโบราณที่สวรรค์ลิขิตไว้ให้